きっとぎゅっとつなげたいこの恋が一つになるように Lady Love。 Kiss me, kiss me 이 겨울이 가기 전에 Love me, love me 나만큼 거친 내 말 들려요 내 말。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lady Season ค่ะ
รายการที่ผู้หญิงจะเข้ามาครอบครองทุกฤดูกาลของคุณ
พบกันอีกครั้งกับโบวนิกาค่ะ
และก็โมเมชิชลานะคะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ชวนให้หงุดหงิดกันใช่ไหมคะ วันนี้รายการ Lady Season ของเราก็จะพาสาวๆไปเที่ยวคลายร้อนหาอะไรคูลๆทำกัน
และมาเติมเต็มไอเดียการแต่งตัวกัน รับรองว่าสาวๆที่รับชมอยู่ต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยออกไปเที่ยวท้าแดดร้อนกันแน่นอนค่ะ
เราไปดูกันต่อเลยในช่วง Fashion and Makeup Tip ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง
Fashion and Makeup Tip ค่ะ
วันนี้โบกับโมเมก็จะมาแนะนำเทคนิคในการแต่งตัวช่วงหน้าร้อนนะคะ มีอะไรบ้างคะโมเม
ก็ตัวอย่างเช่นเราจะทำผมยังไง แต่งหน้าแบบไหนให้อยู่สวยทนนาน หรือว่าเลือกเสื้อผ้าแบบไหนดีนะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ควรจะแต่งกายยังไง
แล้วก็มีเทคนิคในการเลือกน้ำหอมให้เหมาะกับฤดูร้อนนี้นะคะ
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
การแต่งหน้าควรแต่งให้เบาบางที่สุด เพราะอากาศร้อนจะทำให้เครื่องสำอางละลายได้ ควรแต่งโดยใช้สีสันที่สดใส และแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติด้วยเครื่องสำอางที่กันน้ำนะคะ ควรเลือกลิปสติกที่มีเนื้อเบาบางอย่างลิปกลอสหรือเป็นลิปบาล์มเจือสี และไม่ควรเลือกใช้สีที่เข้มเพราะจะทำให้รู้สึกร้อนนะคะ นอกจากนี้ควรเลือกลิปที่มีสารกันแดดที่จะช่วยปกป้องริมฝีปากของคุณ และก็ควรพกกระดาษซับมันติดตัวไว้ด้วยนะคะ
ในส่วนของน้ำหอมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สาวๆควรเลือกให้ถูกต้องกับตัวสาวๆเอง เพราะน้ำหอมสามารถบ่งบอกถึงรสนิยมของเจ้าของได้สำหรับหน้าร้อนควรเลือกน้ำหอมกลิ่นเย็นสดชื่น ไม่ฉุน อย่างเช่นกลิ่นส้ม กลิ่นมิ้นท์เพียงเท่านี้ก็เพิ่มพลังความสดใสในตัวของสาวๆได้แล้วค่ะ
ในเรื่องของเสื้อผ้านะคะ หน้าร้อนแบบนี้ก็ควรจะเลือกใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าช่วยระบายความร้อนและดูดซับเหงื่อได้ดีนะคะ จะเลือกใส่เสื้อผ้าแนวโบฮีเมียนที่กำลังมาแรง เป็นสไตล์วินเทจก็ยังฮิตไม่ตกเทรนด์นะคะ หรือจะแต่งตัวแบบง่ายๆเท่ๆก็เลือกเป็นเสื้อคลุมซีทรูหรือเสื้อเชิ้ตเนื้อบางสวมทับเสื้อกล้ามสีขาวกับกางเกงขาสั้นก็ได้ค่ะ ก็ผ่านมา สาม เรื่องแล้วนะคะสำหรับเทคนิคในการแต่งตัวในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีการแต่งหน้า การเลือกน้ำหอม และการเลือกเสื้อผ้านะคะ
หลังจากแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือ accessory ค่ะ อย่างหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ควรเลือกหมวกสักใบที่เข้ากับเสื้อผ้าของเราค่ะ เพราะว่าหมวกจะช่วยปกป้องผมจากความร้อนจากพระอาทิตย์ได้นะคะ ส่วนแว่นกันแดดค่ะ ก็ควรใส่ไว้ค่ะ ดวงตาคู่สวยของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆ ในส่วนของกำไลข้อมือนะคะ ควรเลือกเป็นเชือกถักเล็กๆ ดูเก๋ๆสบายๆ ไม่รกรุงรังมากเกินไปค่ะ ส่วนกระเป๋านะคะ อาจจะเลือกเป็นกระเป๋าคาดสุดเก๋ใบเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะหนีบจะหิ้วหรือว่าถือไว้เฉยๆ ก็สวยเก๋ได้ไม่ซ้ำใครค่ะ หรือจะเป็นกระเป๋าสะพาย ซึ่งดูจิ้มลิ้มน่ารักเหมาะกับวันสบายๆ ใส่แต่ของจำเป็น แถมยังพกพาติดตัวสะดวก คาดว่าสาวๆทุกคนต้องมีไว้ประจำกายคนละหนึ่งใบล่ะ
เทคนิคสุดท้ายนะคะ รายการของเราก็จะมีทรงผมมาแนะนำได้แก่ทรงผมมวลสูงหรือที่เรียกกันว่าดังโงะนะคะ ช่วยเสริมลุคเป็นสาวมั่นขึ้นพร้อมลุยกับทุกสถานการณ์นะคะ ต่อไปเป็นทรงผมรวบต่ำค่ะ ทรงผมรวบต่ำเป็นทรงผมง่ายๆ ที่จะช่วยทำให้สาวๆดูเป็นสาวหวานที่มาพร้อมความน่ารักน่าทะนุถนอมนะคะ ทรงรวบสูงนะคะ เหมาะกับวันสบายๆของสาวๆที่ไม่ต้องการความพิถีพิถันอะไรมาก ยังทำให้ใบหน้าของคุณดูเด่น และน่าสนใจขึ้นด้วยนะคะ
หลังจากที่สาวๆ ได้รู้ถึงเทคนิคในการแต่งตัวช่วงหน้าร้อนกันแล้วนะคะ เพียงเท่านี้สาวๆ ก็สามารถออกจากบ้านได้อย่างมั่นใจท้าแดดร้อนลมร้อนกันแล้วค่ะ
ในช่วงหน้าเราจะพาสาวๆไปคลายร้อนที่ไหนติดตามกันต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็อยู่กันในช่วง Food and Travel ค่ะ
Food and Travel ค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็พาสาวๆ มาที่ซอยจุฬา สี่สิบสองค่ะ
สี่สองค่ะ
นี่มันทำอะไรกันบ้างคะโมเม
จะพาโบมารับประทานอาหารอร่อยๆดับร้อนนะคะ
อืม
ทั้ง
ไม่บอกดีกว่า
อาหารเกาหลี เฮ้ย ไม่บอกหรอบอกหลุดไปแล้ว
ไม่บอกดีกว่า
เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาสาวๆ ไปช้อปปิ้งต่อกันด้วยคลายเครียดนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลยไหม
ป่ะ
ไปกันเลย
Ah, yeah. Baby.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่กันที่หน้าร้านกิมจิไทม์ค่ะที่นี่มีอะไรบ้างโบ
กิมจิไทม์ค่ะ ก็ที่นี่จะมีอาหารเกาหลีพวกจาจังเมียน บูโกกิ
อ่ะ
แล้วก็มีสตูซึนจิอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อใช่ค่ะได้ยินมาว่า ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ ราคาก็สบายกระเป๋านักศึกษาอย่างเรามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
ไปหาอะไรทานกันดีกว่าเนาะ
ไปทานกัน ค่ะค่ะ
ค่ะ
너를 사랑할 수 있을까
ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาครบแล้ว น่ากินมาก ลงมือค่ะ
หอมด้วย กินแล้วนะ
ก็หลังจากที่เรากินอาหารกลางวันกันที่ร้าน kimchi Time กันมาใช่ไหม
กี่ทามอืม
จะพาโบมากินขนม
ขนมอะไรคะ
ขนมพวกไอศครีมอะไรอย่างนี้ที่ร้าน Art Room นะคะก็ที่นี่ก็จะมีทั้งน้ำของทางร้าน
ครีม
Art Room เองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ตามมา
I said everybody, report to the dance floor. Yeah, Miss Turner is back. She's back. Ice cream, ice cream, I met you there like ice cream. Ice cream, ice cream, I met you there like ice cream. 난 달콤한 ice cream.
ก็ที่ร้าน Art Room นะคะ เดี๋ยวไอติมเราสามารถได้กดได้เองได้ เดี๋ยวโบกับโมเมจะพาไปดูวิธีขั้นตอนการทำดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ตามมาเลย
กดไอติมนะคะ เป็นถ้วยไอติมวางไว้
Ice
กดยังไงอ่ะ
Oh hey boy 다 일로
โบไม่มีความสามารถในการกดไอติม
อันนี้ก็ปริมาณก็ตามใจเราเลยค่ะ อยากกินเยอะกินน้อย แต่สำหรับโบพอแล้วเยอะ
อ่ามันไม่หยุด <laughs> พอแล้ว
step แรกนะคะ เรากดไอติมกันไปแล้ว ได้ถ้วยกันมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาคือ step ที่สองค่ะ เลือกท็อปปิ้งกันค่ะ
한 번 보면 다 혹하지 웬만하면 다 항복하지 I got thirty-one flavor 때론 바닐라처럼 달콤해 널 녹일라 You got that? 오늘 너 진짜 큰일 나
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกัน
넌 녹아내리고 상큼한 ice cream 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 초콜릿 ice cream
หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะคะ พวกเราสองคนจะมาจัดการกับไอติมสองถ้วยนี้ค่ะ
Cream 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 내가 맘에 들었나요? 자 그럼 다가와요. 그냥 멍하니 쳐다보지 말고 사랑해줄래? 너만 봐줄래? No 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 내게 푹 빠져들 걸.
ค่ะก็นะคะหลังจากที่พวกเราสองคนได้รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยแล้วกินอะไรมาบ้าง
ที่ อาหารเกาหลีที่ kimchi Time
kimchi Time แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานอร่อยอร่อยเย็นๆนะคะ ที่ร้าน
Art Room Ice Cream ค่ะ
Art Room Ice Cream ค่ะ เป็นไอศครีมทำเองนะคะ สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ด้วยตัวเอง เยี่ยมมาก
อืม แล้วเราก็ไปเดินช้อปปิ้งกันต่อที่ตลาดนัดวันพุธค่ะ
วันพุธค่ะมีทุกวันพุธนะคะ ที่ซอย
จุฬาสี่สิบสองค่ะใกล้ๆยูเซ็นเตอร์นะคะ
จุฬาสี่สองค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถหากิจกรรมคลายร้อนแบบพวกเราทำกันได้
ค่ะ แล้วก็มาดูกันว่าฤดูกาลหน้าเราสองคนจะพาสาวๆ ไป Food and Travel ที่ไหน
ค่ะ
ติดตามตอนหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่วง diy by Blue Korea ค่ะ เย้ หลังจากที่สาวๆ ได้เรียนรู้ fashion and make-up tip ต้อนรับหน้าร้อนกันไปแล้วนะคะ วันนี้บุ๊กก็จะมีไอเดียดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้ลองทำดูค่ะ โดยการทำข้อมือสุดชิคต้อนรับหน้าร้อนค่ะ เพื่อนๆ สามารถเลือกทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าอยากจะทำแบบไหนสีไหนให้เข้ากับชุดอะไร เรามาดูที่อุปกรณ์แรกกันก่อนดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นตัวหนีบปลายสร้อยนะคะ ที่รูปต่างๆ ห่วงโลหะค่ะ โซ่ปรับระดับตามด้วยตะขอก้ามปูนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเชือกหนังสีต่างๆค่ะ สองอันดับสุดท้ายก็จะเป็นคีมดัดลวดนะคะ แล้วก็จะเป็นกรรไกรค่ะ เรามาเริ่มที่เทคนิคขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกสีเชือกหนังมาทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ตามที่ต้องการเลยค่ะ แล้วตอนนี้ เนื่องจากว่าเราจะต้องทำให้มันเข้ากับเทรนด์หน้าร้อน บุ๊กก็เลยเลือกสีออกแนวสีส้มแดงขาวค่ะ พอจับได้สีเส้นแล้วนะคะ จับให้ไปทั้งหมดเท่ากันค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวหนีบปลายสร้อยมาหนีบไว้ทั้งสี่เส้นนะคะ อ่า อย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้ คีมดัดลวดนะคะ เป็นตัวช่วยในการหนีบไว้ หนีบให้แน่นๆเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักเปียค่ะ ถักแบบตอนที่ถักผมเราเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเปียสี่ค่ะ ถ้ามันมีสี่เส้นแบบนี้ ก็จะใช้เส้นตรงกลางสองเส้นไขว้กันก่อน จากนั้นก็ใช้เส้นที่อยู่ข้างนอกสุด ถ้าอย่างเป็นมุมของบุ๊กเองนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ขวาสุด ไขว้ทับเส้นที่อยู่เส้นที่หนึ่งที่ไขว้ออกมาแล้ว จากนั้นก็ใช้เส้นที่อยู่ ซ้ายสุดไขว้ไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ไขว้ทับกันไป ให้ตลอดเส้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นเปียสี่ค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ความยาวเท่าข้อมือของตัวเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วเพื่อนๆก็จะใช้ ห่วงโลหะนะคะ คล้องไป ทั้งสองด้านของตัวหนีบปลายสร้อยไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะขอก้ามปูเกี่ยวไว้ด้านนึง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซ่ปรับระดับค่ะ เพื่อที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากทำเป็นของขวัญให้คนอื่น ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดที่มันจะสั้นไปหรือยาวไปค่ะ เพราะโซ่ปรับระดับนี้จะช่วยทำให้ใส่ได้หลายๆขนาดเลยค่ะ แล้วก็ใช้คีมหนีบลวด เป็นตัวช่วยในการหนีบเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการเลือกจี้ที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ก็เนื่องจากมันเป็นสีส้มเนาะ บุ๊กก็เลยเอาเป็นรูปแมลงปอสีส้มเหมือนกันค่ะ ดูสดใสเข้ากับหน้าร้อนดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นข้อมือส่วนตัวสุดชิคสุดเก๋ในสไตล์ของเราเองค่ะ เย้ ก็เสร็จไปแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับข้อมือสุดชิครับหน้าร้อนค่ะ เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆว่างาน diy ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราอีกต่อไป เพียงแค่หยิบจับสิ่งที่อยู่รอบตัวมาทำเป็นอ c เซสซอรี่สุดชิคสำหรับเราเองได้นะคะสำหรับวันนี้บูโคเรียก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในฤดูกาลหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฤดูร้อนนี้สาวๆก็ได้เที่ยวคลายร้อนและวิธีการแต่งตัวสวยไม่ตกเทรนด์กันแล้ว ก็อย่าลืมแต่งสวยออกไปเที่ยวท้าแดดกันนะคะ
ที่สำคัญค่ะถึงอากาศจะร้อนนะคะ แต่ก็ระวังอย่าให้ใจร้อนตามอากาศค่ะ เพียงเท่านี้สาวๆก็จะสวยทั้งจากภายในและก็ภายนอกกันแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว
แล้วพบกับรายการ Lady Season ได้ใหม่ในฤดูกาลหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
บ๊ายบาย ไปตัดเอานะ
All the cameras come out for a public.